วันนี้ครับฉันจะพูดเรื่องกับเกมแทบจะได้กินต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับเร็วนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวละครอนิเมะชื่อดังนะครับจากโตเกียวกูนั่นก็คือ คาเนกิหรือว่าปอบจากญี่ปุ่นนะครับนะนะครับเห็นเขาพูดอย่างนั้นนะซึ่งผมก็ไม่เคยดูนะครับนะแต่น้องๆเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยสร้างกันจริงๆเลยนะครับมาตัวนี้คาเนกินะฮะซึ่งตัวคาเนกิเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอะไรนะตัวตาแดงๆใช่ไหมเป็นตัวพระเอกใช่ไหมล่ะซึ่งจริงๆไอ้ตัวนี้มันก็มีหลายร่างนะครับนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราจะสร้างร่างที่มันใส่หน้ากากนะครับนะแต่มันอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่อาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับแต่ผมก็จะสร้างให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะเอาละไปดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับอันดับแรกตั้งชื่อมันก่อนนะครับนะคา นี่กิอย่างนี้ป่ะวะไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเอาเป็นพิมพ์ใหญ่ไปเลยนะครับเอาละเราจะมาทานกันที่การ ตัวกันก่อนนะครับนะทำไมช่วงนี้กูลิ้นพันวะเนี่ยเอาละครับอันดับแรกแต่งหัวมันก่อนนะครับหัวมันนี่จะต้องเป็นสีเนื้อนะครับนะ นี่คานิกิเนี่ยเป็นคนที่ผมตกนะครับนะผมตกลงมาใช่ไหม คานิกิเนี่ยเป็นคนที่ผมตกลงมาใช่ไหมเป็นผมแบบ ครอบกราอย่างเงี้ยนะครับนะแต่มันจะเป็นเส้นๆนะครับนะเหมือนไลท์อ่ะซึ่งเราจะมาหาผมแบบไลท์กันก่อนนะครับนะมันอาจจะได้โอเคตอนนี้มาถึงผมแบบไลท์แล้วนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่เหมือนแบบไลท์นี่หว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอานะครับนะเราจะเป็นทรงผมนี่แหละเข้าท่าสุดแล้วนะครับนะถึงแม้มันจะไม่เหมือนเลยในต้นฉบับนะครับนะซึ่งผมจะปรับผมให้มันเป็นสีขาวนะครับผมไม่รู้มันอยู่เป็นร่างไหนหรือเวอร์ชั่นไหนนะครับแต่ผมจะเอาเป็นเวอร์ชั่นผมขาวแล้วกันให้มันตัดกับหน้ากากที่ผมจะใส่นะครับมันจะเป็นสีดำนะฮะเราต่อมานะครับมาส่วนเรื่องของตานะครับตาเคเนกิเนี่ยอาจจะเป็น สีแดงนะครับนะนี่สีแดงกร่ำนะครับตาของปอบผีฟ้านะฮะนะแล้วจากนั้นเราก็จะใส่หน้ากากเพื่อปิดบังโฉมหน้าปีศาจของพี่แกนะครับนะ ซึ่งเราจะเอาหน้าไหนวะซึ่งเราจะเอาเป็นหน้าอุ้ย ทำไมปากเคเนกิเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ท่านผู้ชมดูดิแบบ กูนึกว่า Roblox ไอสัตว์ ไอตัวตะกี้มันน่าจะไปซ้อนกับ ผ้าโพกหัวที่ผมเอาไป skin เนื้อนะครับนะมันเลยออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับตลกมากนะฮะซึ่งหน้าที่ผมจะเอาก็จะอุ๊ยอันนี้ก็เจ๋งนะเนี่ย นะครับนะเจ๋งอยู่นะเนี่ยอันนี้เจ๋งนะเนี่ยผมว่าเข้าท่าเลยนะเนี่ยฮะแต่มันไม่มีรอยฟันอะเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับนะเพราะว่ามันติดไอตัว skin เนื้อที่ผมทำเป็นเนื้อหน้านี่แหละนะครับนะอันนี้คือผิดแผนผมนิดนึงนะคือผมไม่ได้ตั้งใจจะทำออกมาเป็นอย่างนี้นะแต่ผมจะลองแบบนี้ดูก่อนนะครับนะเผื่อมัน work นะครับนะซึ่งชุดของมันนี่ผมจะใส่ hood ให้มันนะครับนะเป็นแบบ hood แบบอย่างนี้ไปนะฮะนะส่วนกางเกงก็จะประมาณนี้นะครับนะดูดิท่านผู้ชมคิดว่าเข้ากันไหมนะครับนะกับใบหน้าของมันซึ่งมันยังดูงั้นๆอยู่เลยนะมันยังดูไม่ค่อยแบบปีศาจเท่าไหร่เลยเนาะนะครับนะ เดี๋ยวผมว่าเอาเข้าแผนเดิมดีกว่านะเอาแบบเดิมดีกว่าเท่าที่ผมคิดที่ผมอยากจะสร้างแต่แรกนะครับนะนี่แต่แรกมันไม่มีพวกนี้นะครับนะเอานี้ออกไปนะครับนะเพราะหน้าแรกที่ผมจะเอาเข้ามานั่นก็คือนี่มันต้องน่ากลัวอย่างนี้โอ้โหหน้าเหียกมากเลยนะครับนะ <laughs> แม่งไม่เหมือนต้นฉบับเลยนะครับนะแต่ก็ช่างเถอะ คาเนกิมาแล้ว กัดหน้าแม่งวะแล้วก็อันนี้ปิดตาเป็นสีดำแล้วกันนะฮะนี่นะฮะได้อยู่นะครับเปิดตาสีแดงแบ่งไปเลยนะครับนะนี่นะครับนะ ได้ไหมคุณว่านะครับได้อยู่หรอกมั้งอ่ะเป็นไงคาเนกิของผมนะครับส่วนหน้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้แหละนะครับนะถ้าที่ผมคิดนะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนของจริงเท่าไหร่แต่ก็สร้างเท่าที่สร้างได้นะครับสำหรับช่องค่อยๆแบบนี้นะฮะนะ มาต่อมาด้านอาวุธนะครับนะความสามารถพิเศษนะครับหนีไม่พ้นนะครับที่จะเอาอันนั้นอยู่ด้านหลังนะครับนะนี่โอ้โห เอาดิคาเนกิกูมาแล้วฮ่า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 ซึ่งมันเป็นพลังของไอตัวละครคาเนกินะครับนะใช่ไหมนะครับหอยพวกปอบนะครับนะหอยพวกกรู นั่นแหละที่แปลว่าปอบนะซึ่งที่จริงของเฮียแกเนี่ยน่าจะเป็นซึ่งที่จริงของเฮียแกเนี่ยไอพลังที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแต่ในเกมนี้มันทำไม่ได้ครับมันแต่งสีไม่ได้ก็เลยอ่ะตามยถากรรมนะครับนะซึ่งพลังของพี่แกนี่ส่วนมากแกจะใช้ พลัง ที่เป็นพลังปอบของพี่แกที่อยู่ด้านหลังสู้ซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยใช้การต่อสู้ระยะประชิดแบบหมัดของพี่แกโดยตรงใช่ไหมวะผมไม่มั่นใจนะครับนะผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันแต่ไปดูการต่อสู้ซะส่วนใหญ่ส่วนมากจะใช้ กรูนะใช้พลังปอบของพี่แกนะครับนะสู้ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งในทีนี้เราจะเอาพลังกูเยอะๆแม่งเลยแล้วกันนะ เอาเป็นแบบนี่ใส่แม่งมาประมาณสัก100 กว่าอันแม่ง <laughs> เอาให้มันโหดไปเลยนะครับนะ ไหนๆก็ใช้พลังกูสู้อย่างเดียวนะครับดูดิโอ้โห โคตรเท่เลยโอ้โหแล้วต่อมาให้พี่แกบิงได้แล้วกันนะครับนะ แล้วก็มีกอดนี่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีการเสียบนะครับนะขึ้นจากด้านล่างนะครับนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมือนในพลังแบบของคาเนกิจริงๆนะเพราะว่าในเกม TABS มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะแล้วก็ผมจะเอาทักษะหลบให้มันนะครับว่าหลบเก่งนะครับนะนี่นะครับนะแล้วก็ป้องกันได้แล้วก็พลังต่อสู้ระยะประชิดนะครับนะแล้วผมก็จะเอา vampire bite ด้วยนะครับนะเป็นเหมือนพวกปอบนะครับจะได้สมจริงหน่อยนะครับนะเป็นแบบว่าพอฆ่าศัตรูเสร็จก็จะกินอะไรอย่างนี้นะครับนะ จะได้สมจริงหน่อยให้มันเหมือนปอบหน่อยนะครับนะแล้วโตเกียวกูเดียมันบินได้หรือเปล่าท่านผู้ชมผมไม่มั่นใจครับผมดูแค่ไม่กี่ตอนเองฮะผมเอาเป็นอ่ะบิน2นี่แล้วกันเลยอ่ะบินสูงเลยแล้วกันนะครับนะเอาไปก่อนนะครับนะถ้าผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ ไม่มั่นใจเอาแล้วต่อมาอาวุธจริงๆของมันนะครับมันไม่ได้เป็นคนที่ถืออาวุธนะครับแต่มันมีพลังจากพลังกูนะครับพลังปอบของมันเพราะฉะนั้น การต่อสู้มันก็การต่อสู้โจมตีเร็วนะเพราะฉะนั้นผมจะเอานี่ละกันพลังซุปเปอร์ชาวนาละกันนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าบินออกดีกว่าแม่นะครับผมไม่เคยเห็นมันใช้บินเลยนะครับนะเอาเป็นแบบไม่บินดีกว่านะฮะว่าผม ไปดูการต่อสู้ของมันแต่ละครั้งแล้วเนี่ยอันนี้คือผมยังไม่เคยดูนะถ้าผิดอะไรต้องขอโทษนะคือผมไม่เคยเห็นมันบินว่ะนะครับนะยังไม่เคยเห็นฉากต่อสู้ที่มันบินเลยไม่รู้ก็ขอโทษด้วยนะครับนะแต่ส่วนที่เพิ่มออกมานั้นก็คือดาบนะครับนะเป็นสวอนแบบว่าสวอนแบบอ้อมทิศนะครับของศัตรูนะครับผมจะให้มโนเป็นกรูแล้วกันนะครับนะที่ใช้อยู่นะครับนะและไอตัวที่เสียบขึ้นมาก็เป็นกรูเหมือนกันนะครับเป็นกรูหมดเลยดูนี่ดูนี่ปุ๊บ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  นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่เสียบนะครับนะเข้าท่าอยู่นะผมว่าจากนั้นผมว่าก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับนะผมว่าเราไปเล่นกันดีกว่านะครับมาดูกันนะครับว่าโตเกียวกูนะครับไปยังโลกแท็บคอยจะเป็นยังไงไปดูกัน เฮ้ยแม่งลืมอัพกายภาพปะโถเอ้ยเกือบไปแล้วนะครับตะกี้ปะโถนะครับนะคาเนกิเนี่ยควรเลือดเท่าไหร่ดีท่านผู้ชมมันโหดขนาดไหนอ่ะผมไม่มั่นใจอ่ะนะครับนะเอาเป็น 25,000แล้วกันผมไม่รู้พลังมันจริงๆอ่ะนะครับนะ damage เนี่ยผมจะประมาณสัก300แล้วกันนะครับนะไม่รู้แม่งเป็นยังไงนะฮะเอาละไปดูกันดีกว่า เอาละครับตอนนี้นะครับนาคาเนกิก็ได้ลงมายังบนโลกคอยแล้ว พร้อมจะฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้าโอ้โหเอาละเว้ยมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงลุย เอาละครับประเดิมแรกโอ้โหมาแล้วครับเจอกับช้างนะครับช้างเฮ้ยงองตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ มันคือปอบพวกเรามันคือปอบโอ้โหโดดโดดโดดโอ้โหผมไปใส่พลังซุปเปอร์ชาวนาให้มันด้วยนะครับนะกลายเป็นว่าทั้งตีเร็วแล้วก็ นะครับนะมีพลังกูด้วยโคตรเจ๋งเลยนะครับนะอันนี้มันไม่ได้ใช้พลังกูเลยนะเนี่ยนะครับนะมันแค่พุ่งตีเร็วเฉยๆนะครับนะแป๊บเดียวช้างก็ตายแล้วนะฮะ โอเคงั้นพวกเราทอจัดการมันเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหมาแล้ว โอ้โหใช้พลังกูเสียบนะครับนะใช้เป็นดาบโอ้โหทอใส่ฟ้าแล้วนะครับนะแต่โอ้โหนะครับนะพี่คาเนกิเราก็ไม่กลัวเหมือนกันคาเนกิเคนนี่เนี่ยชื่อเต็มของฉันเฮ้ย พวกเราทอเทพเจ้ากล้วยเน่าไม่ใช่ผิดเกมแล้วทอเทพเจ้าสายฟ้าจะไม่ตายง่ายๆโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะแอะ ตาย พวกเราโดนมันกินหมดแล้วโอ้โหนะครับมาเป็นปอบนะครับกำลังไล่กิน เนื้อทอนะครับเทพเจ้ากล้วยเน่าเฮ้ยไม่ใช่ เอาละครับต่อมาหน่วยงานรัฐบาลจากญี่ปุ่นนะครับก็ได้รู้นะครับว่ามีปอบกินคนอยู่นะครับนะซึ่งก็ส่งหน่วยทหารมานะครับนะคอมมานโดโอ้โหเอาละเว้ยเฮ้ยนี่หน่วย sniper เตรียมพร้อมสู้กับบัคคานิกินะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรุยฮึบ พุ่งมาแล้วอันนี้ก็โดตื่นได้แล้วโอ้โหว่าไปหาบัก sniper ก่อนเลย sniper บอกกูโดนเสียบประจานอยู่เนี่ยตายหมดแล้วนะครับ sniper ไม่มีใครคุ้มกันหลังมึงแล้ว เราตายกันหมดแล้วเราไม่รอดแน่ๆเลยโอ้โหจบอย่างง่ายดายดูดิ เสียบแขวนประจานอยู่ คาเนกิบอกกูเก็บเอาไว้กินต่อนะครับนะโอ้โห พวกแกเสร็จจอนนะครับนะเก็บไปกินต่อที่บ้าน เอาละงั้นมึงต้องเจอซูเปอร์ฮีโร่แล้วแหละนี่ฮักบัสเตอร์ชุดไอรอนแมนนี่แล้วก็ชุดไอรอนแมนจากภาค3มาดูกันมันจะสู้ได้เปล่าลุยโอ้โหมาแล้ววิ่งเข้ามาเสียบไอรอนแมนบอกกูจะไม่ทำอะไรเลยโอ้โหนะครับนะเอาละพวกเรามีชุดเกราะไม่ต้องกลัวหรอกพลังกูของมันน่ะทำอะไรชุดเกราะเราไม่ได้หรอกนี่
ทำอะไรไม่ได้เตี่ยมึงดิแล้วนี่คืออะไรมึงตายต่อหน้าต่อตาเลย
ได้งั้นแกต้องเจอกับฉันกัปตันมาเวลมาแล้ว
อ้าวมาไหนล่ะโอ้โหมาแล้วนะครับ
นะโอ้พลังกูยังไล่ตามกัปตันมาเวลยังไม่ได้เลยนะครับนะเอาดิกัปตันมาเวลอาจจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ที่ตายก็ได้นะครับนะ แม่งเอ้ย
งั้นแกต้องเจอฉันโอ้โหมาเลยโอ้โหอะไรแกทำอะไรฉันโอ้โหพลังกูแกมันน่าโง่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันคือ mutant ที่ ตายไม่เป็นนะครับนะเอาดิอ๋อใส่กูเลยใส่กูเลยโตเกียวกูถึงกับงงนะครับโอ้ลงไปตั้งหลักดีกว่าต่อยมันต่อบนฟ้าโอ้โหนะครับนะได้พวกต่อยกูเลยต่อยกูเลยไม่ว่าจะกี่พันครั้งมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกโอ้โหดูพลังโตเกียวกูดิโอ้โหใส่แหลกใส่แหลกใส่แหลกนะครับนะใส่แหลกใส่แหลกใส่แหลกนะครับเดดพูลกูโอ้โหนะครับนะตายแล้วตายอีกนะครับนะ แต่แม่งก็ไม่ตายสักทีนะครับนะโดนโอ้โหอัดแล้วอัดอีกนะครับดูดิดูดิ โดนลากไปแต่ละที่ดูดูดูโตเกียวกูไม่รู้จะใส่ยังไงแล้วครับนะดูดิ กำลังจะตกแล้วก็ขึ้นมาต่อนะครับนะอ่ะยังไงยังไง โอ้โหเดดพูลบอกโอ้ยชิวเว้ยเฮ้ยโอ้ยเดดพูลยิงสวนคืนนะครับนะแต่ก็ไม่มีผลนะครับนะเดดพูลเป็นอมตะท่านผู้ชมดูดิ สู้มันไม่ได้ผมว่าขอข้ามดีกว่านะครับเคสนี้
เอาละครับต่อมาคาเนกินะครับจะต้องมาเจอกับปอบผีฟ้าร่างสองดูซิจะแน่สักแค่ไหนคาเนกิเนี่ยปึ๊บมาแล้วปึ๊บโอ้โห
ต่างคนต่างวาร์ปนะครับแต่คาเนกิวาร์ปเร็วกว่าเอาดิเฮ้ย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 มันกำลังเอาพลังกูนะครับมาเสียบมาเสียบโอ้โหตัวเต็มเต็มเรียบร้อยนะครับโอ้โห ระเบิดเวลาระเบิดออกนะครับแต่คาเนกิก็ไม่เป็นไรนี่โอ้โห คือยังไงใครชนะนะครับนะโอ้ย โอ้เอ้า ใครชนะวะใครทีมบูวะเนี่ยกูงงใครทีมบูวะใครทีมบูท่านผู้ชมใครทีมบูคาเนกิปะน่ะลอยอยู่น่ะ อ๋อคาเนกิแพ้ว่ะนะครับนะ
เอาล่ะต่อมาต้องมาเจอกับ
อาซีมาสมาตันตะคิโนมาวะอู มันเต้นจะบ้ากับฉันไหมเดี๋ยวฉันจะพาอาซีมาสมาตันตะโอ้โหโดนโดนโดนอ่ะฮะเรียบร้อยนะครับนะพี่โตกูโอ้ฉันว่าจะพาแกเต้นตัมบะแต่ทำไมแกทำร้ายฉัน งั้นแกก็ต้องเจอกับนี่นนทกโอ้โหโหโหพลังนี้เพชรของฉันจะจัดการแกอ้าวโดนเสียบโอ้โหโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่เป็นไงล่ะอ้าวโอ้โหนิ้วเพชรยังชี้ไม่ทันเลยนะครับนะโดนทกโดนสตาร์ฟตัวไว้ก่อนตะกี้นะครับนะเลยไม่มีโอกาสและตอนนี้นะครับ ไอ้คาเนกิกำลังจะแดกนนทกแล้วนะครับนะเอาเดินไปไหนของมึงนั่นเอาเฮ้ยถอยมาก่อนเฮ้ยมานี่เดี๋ยวมึงตกน้ำตายนะ
เอาละงั้นมึงต้องเจอกับอินซีแดงมาแล้ว
โอ้โหทั้ง3เวอร์ชันนะครับนะเวอร์ชันปืนยิงไปแล้วนะครับเวอร์ชันดาบตอนนี้กำลังโดนสตาร์ไว้ทั้ง3เวอร์ชันเลยนะครับมาดูสู้ได้หรือเปล่านะครับนะตอนนี้ตรงกับกลับมาอีกทีนึงนะครับตัวแรมโป้ดูสึกว่าจะโดนก่อนยังไงนะครับตัวดาบจิโอ้โหโดนไปแล้วนะครับไม่สามารถจะสู้ได้โอ้โหเรียบร้อยนะครับโตเกียวกูจัดหมดเลยนะครับนะ บอกเลยตัวไหนที่มีพลังของซุปเปอร์ชาวนาเนี่ยบอกเลยว่าชนะขาดแน่นอนนะครับนะ สู้ก็ยากแล้วนะครับขนาดซุปเปอร์ชาวนาตัวธรรมดาเนี่ยนะครับนะ อ่ะงั้นมึงลองเจอจ่าเฉยดิจ่าเฉยบอก
สบายมากโอ้โหจ่าเฉยวับต่อหน้าต่อตาโคตรเท่นะครับนะนี่เฮ้อจ่าเฉยวับเก่งนะแต่ฉันก็จะอยู่นิ่งๆของฉัน
เอ้าจ่าเฉยกูห่วย เลื่อนแล้วต้อง50 ล้านคือตายง่ายแท้เหรอ
เอาละงั้นแกต้องเจอรีวาย ไม่มีอะไรที่ฉันจัดการไม่ได้แล้วนะ นี่อะไรแกใช้อะไร
โอ้เรียบร้อยนะครับรีวายกูปิวเลยนะครับนะเอ้า ใครชนะ เดี๋ยวก่อน กูบอกแล้วอย่าห้าวกับรีวายนะครับนะอย่าไปอยู่ใกล้คมดาบนะครับนะไม่งั้นรีวายจัดการคุณแน่นะครับปาดหลังคอนะครับนะตัวเขียวกูตกไปเลยนะครับนะ คาเนกิเคนกูแพ้นะ กูนึกว่าจะแพ้นะแต่ตะเกีย
เอาละครับต่อมาสตาร์แพทินัมกับร่างต้นนะครับโจทาโร่มาแล้วคุณโจทาโร่เฮ้ยโอไมวะมูชินเดรุฮิโนนี่
เอาโดดต้นนะครับบักโดดต้นแม่งปิวไปดูเลยนะครับนะเรียบร้อยนะครับร่างสตาร์แพทินัมก็ตายด้วยนะครับ อ่ะรองเอเดนเบิ้งเอเดนบอก
อยู่ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยไม่นะโอ้โหมันใช้พลังกูเสียบโอ้โหล็อกไว้นะครับนะเอาละโอ้โหตัวเกียวกูใส่แหละ
โอ้โหเรียบร้อยแอะ เฮ้ยไม่มีโอกาสสู้มันได้เลยว่ะ อ่ะงั้นลองเจอไรจากเดธโน้ตนะครับนะ
ฉันจะสาปแช่งแกชื่ออะไรนะคันเนกิอะไรนะเคนเคนต้องเคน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 สระเอคอควายนอหนู แล้วก็อะไรนะ คาเนกินี่หว่าเอ้ากูเขียนชื่อมันผิด
นะครับนะมัวแต่สะกดชื่อมันอยู่นั่นแหละนะครับไร อ่ะงั้นมึงเจอเอาปิงกับนาจา
นี่มาระเว้ยมาระวะโอ้โหเจอกับโตเกียวกูคาเนกินะครับช่วยกันสู้นะครับดูจะสู้ได้หรือเปล่าคาเนกิแม่งร่างดำๆเลยนะครับนะรู้สึกว่าจะเป็นความ dark ของเกมนี้นี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะจะไปสู้2ตัวได้ไงล่ะปะโถ
นะครับนะ2ตัวนี้แม่งโหดมากเลยนะครับนะผมก็เอาเซเวอร์เลยนะครับเอา2ตัวให้มันหลุมนะฮะ ดูดิโดนสตาร์ฟแข็งนะครับจากพลังของอาปิงนะครับนะแข็งโป๊ะ
เอาละเล่นกับใครไม่เล่นต้องเล่นกับเจนอสนะครับมาแล้วนี่ลูกศิษย์มือหนึ่งของ คุณไซตามะ ท่านไซตามะสอนพลังฉัน
เป็นไงล่ะเจอหมัดตรงเข้าไป <laughs> คาเนกิกูสุดเลยนะครับพลังกูหายเลยทีเดียวนะครับนะ
นี่แหละพลังที่ฉัน ถูกสอนมาจากท่านไซตามะ ซึ่งตอนนี้ฉันก็โดนอะไรไม่รู้เสียบอยู่ ดีมาก ดี แล้วจบการต่อสู้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะลองสู้กับตัวมันเองดูนะครับนะดูซิว่าคาเนกิกับคาเนกิมาเจอกันจะเป็นยังไงลุยฮึบโอ้ตุ๊ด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 พี่ปั๊บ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 เอ้านะครับตอนนี้โดนล็อกทั้งคู่โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ ฝ่ายเลสเป็นฝ่ายชนะนะครับนะฝ่ายด้านซ้ายนะฮะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหข้อจะเป็นเสือในถ้ำตัวเดียวเท่านั้น โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นคาเนกิของเรานะครับตามที่น้องๆขอเนาะนะครับถ้าพี่ผิดอะไรประการใดก็ขอโทษบอกใต้ล่างคอมเมนต์นะครับพี่อาจจะกลับไปแก้ตัวละครตัวนี้นะครับนะ นะครับเพราะว่าพี่ยังไม่เคยดูแต่จริงๆมันก็เป็นแค่ข้ออ้างนะเพราะว่าถ้าพี่จะสร้างพี่ก็ควรจะศึกษาแต่ก็ศึกษาแล้วนะแต่ไม่ได้ลึกนะครับนะ จะให้พี่ไปดูทั้งซีรีส์ก็คงไม่ใช่หรือว่าไปฟัง spoil อะไรอย่างนี้นะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปที่นี่นะครับกับคาเนกินะครับลองให้มันเจอกับพลังของเทพเจ้าข่อยดูนะครับนะแค่ส่วนเดียวนะครับเจอเป็นยังไงมาดูกันฮึบ กูว่ามึงตายแน่ๆเลยว่ะคาเนกิมึงไม่มีทางรอดเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยตายเรียบร้อย
บินไป นอกโลกนะครับนะ
นะครับดูดินะฮะ โอเคเอาละไปละบ๊ายบายฟันดีจุ๊บจุ๊บคาเนกิจุบุจุบุ